ผู้รับเหมาถูกเบี้ยวงวดสุดท้าย ผู้รับเหมาเป็นบริษัทจำกัดก็จริงครับ แต่ไม่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการทำสัญญา ไม่มีการทำสัญญาว่าจ้างเนื่องจากเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ เชื่อว่าเจ้าของบ้านจะจ่ายเงินในส่วนงานเพิ่มแน่นอน แต่ถึงเวลาก็ไม่จ่าย ครับ สวัสดีครับ ทนายดิศครับ วันนี้มีเคสที่จะมาเล่าในเรื่องของผู้รับเหมาครับ มีการตกลงรับสร้างบ้านตามสัญญาว่าจ้าง โดยแบ่งเป็น 3 สัญญาครับ ก็คือเป็นสัญญาที่ 1 คือสัญญาปลูกสร้างบ้าน สัญญาที่ 2 เป็นสัญญา built in ภายใน และสัญญาที่ 3 เป็นสัญญาที่ ทำในส่วนของบ้านพักคนงาน กรณีนี้มีความน่าสนใจอยู่ในเรื่องของว่าผู้รับเหมาเป็นบริษัทจำกัดก็จริงครับ แต่ไม่มีความรู้ความชำนาญในเรื่องการทำสัญญา การทำสัญญาฉบับแรกมีการประทับตาลงนาม นะครับ แต่คู่ฉบับมีเพียงแค่ลงนามแต่ไม่ประทับตา สัญญาฉบับที่ 2 มีการลงนามแต่ไม่มีการประทับตา ส่วนสัญญาฉบับที่ 3 ให้บุคคลภายนอกมาลงนามและประทับตาแทนครับ ในประเด็นที่ 2 ก็คือในเรื่องการทำงานลดงานเพิ่ม ไม่มีการทำสัญญาว่าจ้างเนื่องจากเชื่อใจซึ่งกันและกันครับ เชื่อว่าเจ้าของบ้านจะจ่ายเงินในส่วนงานเพิ่มแน่นอน แต่ถึงเวลาก็ไม่จ่ายนะครับ ประเด็นปัญหาคือ ทำงานกันมาด้วยดีครับ พองวดสุดท้ายมีการดึงเงินไม่ยอมจ่าย ซึ่งเป็นงวดค้างชำระอยู่ประมาณสัก 4 ล้านบาท พอต่อมาก็มีการทะเลาะกันในเรื่องการค้างชำระทวงเงินไม่จ่าย ก็เลยเกิดเป็นคดีแพ่งขึ้นมานะครับ โดยทางฝ่ายผู้รับเหมาให้เราเป็นที่ปรึกษาในเรื่องการบอกเลิกสัญญานะครับ และมีการออกหนังสือเรียกค่าเสียหายตามงานที่ได้ทำไป ในการฟ้องเรียกค่าเสียหายมูลค่าประมาณ 4 ล้านบาทนะครับ ในส่วนของจำเลยมาสู้เพียง 2 ประเด็นครับ ประเด็นที่ 1 คือไม่ได้เสียหาย ประเด็นที่ 2 คือผู้ว่าจ้างเป็นบุคคลไม่ใช่นิติบุคคล เนื่องจากไม่มีการประทับตาลงนาม กรณีนี้ต่อมาสืบพยานต่อสู้คดีกันครับ ปรากฏว่าทางทีมทนายความดำเนินคดีให้จนศาลตัดสินให้ชำระเต็มตามฟ้องครับ ซึ่งณตอนนี้อยู่ในระหว่าง ชั้นบังคับคดีต่อไปครับ ในส่วนของงานลดงานเพิ่มแต่ไม่มีเอกสารยืนยันการว่าจ้างครับ ทางทีมทนายก็ได้ให้ผู้รับเหมาจัดหาพยานบุคคล เป็นผู้รับเหมาที่ทำงานในส่วนนั้นๆ รวมทั้งภาพถ่ายที่ส่งมอบเสร็จสมบูรณ์แล้ว ใช้สื่อพยานในชั้นศาลเพื่อให้ศาลเห็นว่าในส่วนอันนี้เป็นงานที่นอกเหนือจากสัญญาว่าจ้างอื่นๆ ทั้งมีรูปถ่ายที่ส่งมอบเรียบร้อยแล้ว เป็นการพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่า งานได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งศาลก็กำหนดค่าเสียหายในส่วนตรงนี้ให้เต็มตามฟ้องครับครับในส่วนของทนายความก็อยากจะฝากไว้นะครับ ในกรณีหากเป็นรูปแบบของบริษัท ก็ควรจะทำให้ชัดเจนในเรื่องของอำนาจของกรรมการว่าใครเป็นผู้ลงนามประทับตาลงนามนะครับ หรือหากจะแยกเป็นเรื่องของบุคคลก็ทำให้ชัดในเรื่องของว่าเป็นการว่าจ้าง โดยสัญญาทำไประหว่างบุคคลกับบุคคล ตามปัญหาที่เราได้เจอมาครับ บางครั้งในหัวของสัญญาเป็นบุคคล แต่ด้านล่างของตอนเซ็นสัญญากับกลายเป็นบริษัทประทับตาลงนาม หรือบางครั้งทำในรูปของสัญญาระหว่างบริษัท แต่ตอนลงนามกลับไม่มีการประทับตา หากเป็นกรณีแบบนี้จะมีปัญหาในการต่อสู้คดีครับ กรณีแบบนี้อาจจะทำให้ศาลต้องตีความว่าโจทก์เป็นบุคคลหรือนิติบุคคลครับ ในส่วนของการที่มีงานลดหรืองานเพิ่มนะครับ หากอะไรเป็นงานแถมก็ทำให้ชัดเจนเลยครับว่างานในส่วนนี้เป็นงานที่เราแถมเพิ่มให้ หรือหากงานใดเป็นงานที่เป็นงานเพิ่มแล้วต้องเก็บเงิน อย่างน้อยให้ทำเป็นสัญญาหรือทำเป็น quotation ไว้ก็ได้ครับ เพื่อยืนยันได้ว่าเป็นส่วนของงานเพิ่มนอกเหนือจากสัญญาหลักครับ จากประสบการณ์ของทนายความนะครับ ผู้รับเหมาครับปัญหาที่จะเจอมักจะเป็นพวกงวดสุดท้ายเป็นหลักเลย เพราะเนื่องจากว่าเป็นเรื่องการตรวจเก็บความเรียบร้อย รวมทั้งงานลดงานเพิ่ม ก่อนที่จะได้รับงวดสุดท้าย ดังนั้นครับหากเป็นไปได้ผู้รับเหมาควรจะเตรียมเอกสารหลักฐาน รวมทั้งภาพถ่ายหากมีในเรื่องของงานเสร็จในแต่ละงวดแต่ละงวดไว้ด้วย เพราะเราไม่สามารถจะทราบได้ครับว่าจะถูกยกเลิกสัญญา หรือจะถูกดึงเงินในงวดไหนครับหากใครอยากปรึกษากฎหมายเกี่ยวกับการรับเหมาก่อสร้างนะครับ สามารถปรึกษามาทางเราได้ครับ